สวัสดีค่ะ นี่ก็พี่น้อง มาจ้ะ กินลูกชิ้น ลูกชิ้นนะฮอทดอกค่ะ น่าจะให้กินฮอทดอกแดงฮอทดอกแดงของญี่ปุ่นเนาะนี่มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มเฮ็ดเองค่ะเนาะน้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะผัก อยากมีแค่นี้แหละค่ะ เอามาเป็นพวงเลย <laughs> ผักหอม ผัดผัดผักเนื้อค่ะผัดผักเนื้อเนาะ อันนี้ปลาย่างค่ะปลาซาบะ ปลาซาบะย่างของมาริจังเนาะปลาซาบะย่างมีผลไม้ด้วยจ้ามาค่ะมานี่กีวีค่ะมามันหลายอย่าง ว่ามันกันด้วย มันจะเป็น แดงๆค่ะให้กอดแดง มีน้ำจิ้มด้วย หลายมือละกินหลายเทื่อละ อ้าวลอง <laughs> ดูก็ได้ อันนี้ฮอทดอกของมาริจัง ที่มองดูอันนี้ของมาริจังมันจะหน่อยๆไล่เลยเนาะ
อืม
เอาไหมลูก อืมหน้าอ่ะ อ่ะ หน้า ทั้งกินทั้งเบิ้ล ยามยามกินข้าว ขัวเส้นน้ำมันงาไหม ทอดกับบะแมนทอดขัว อืม มาผัก อืม มันเกิดปันไดต้องเอาบักพริกมากัดนะ เดี๋ยวบักพริกหน่อยมากัด เนี่ย น้ำจิ้มบ่ใครบ่ใครเผ็ดปานใด กินบักผักบักพริกแกมเนาะ
お魚おめばください。
วิ่นนะ อืม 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 อืมวิ่นหนา อืม อืมอันนี้ฝากคน ให้จะเบิ่งเอา อืม จะจัดแล้วกินบักพริกของรสอันน้อยๆนะ อืมท่าน ที่มาหลายมือก็บ่ได้กินก็จะเหี่ยวไหมผักกัน ผักซี่นี่ก็ได้ ปับปับปับ จุ่มมันนี่จุ่มจุ่ม เนี่ย น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแซ่บ อืม อืม เปรี้ยวหวานนิดหน่อย อืม อืม มีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ ไม่ไปใช่ลูกศิษย์นะ อืมยอดด้วยหน่อย มาห่ออีกหน่อยก่อน พริกใส่น้ำ อืมเผ็ดจวดนะ อืม ลูกศิษย์นะนี่ ฮอทดอกแดง อืม ห่วยโอ้ยแม่ก็ตื่นเหมือนเนาะเออ อย่าขยับแรง อืม อืม มันก็ได้ อืม อืม
お兄はください。
อืมครับ กินข้าวกัน
お兄は。
อืม อันในเบื้องหนังกินข้าวบ่อิ่มง่ายเลยมันนี่จัง อ๋อ <laughs> ยำให้ลงไป อือหือ ดับ จ้ะ อืม อืม อร่อยอืมบ่ รีบลงไปหน่อยๆเผ็ดเลย นำเอาพริกดิบใส่ หลายอยู่เลย อือหือจวดได้ขนาดพริกน้อยๆจาดบ่ปะเนี่ย มันแห้งโจจางนะเนาะกินพริก อืม ตามพี่น้องเลย อืม อืม อ่ะง่ายเป็นน้ำจิ้มแม่ใช่ไหม <laughs> น้ำจิ้มแม่จะเผ็ดนะอ้าว น่าหน่อยเล็กหน่อย อืม <laughs> ผักติด กัน อร่อยไหม อืม ผักผักผักกวางตุ้งป่ะเอาเนื้อ น่องลาย นิ่มนี่ดีเนื้อมัน ควายดีเนื้อ อื้อหือ เพชรมันอายเนื้อรสจัดเลย จังหวะเนาะ อืม นี่ค่ะ อืมน่ากินนะ อืม โอ้ยอืม อืม อืมอืม อืมครับครับ ไม่กลางมาเลยลูก อ่ะเอาลูกอ่ะ กลางไหมอ่ะ ปลาซาบะ เอาลูกอ่ะ อู้แซ่บ จวด แซ่บไข่นั่นอยู่ค่ะไข่แหกกันเนาะ แก่หิว กิน มันบ้านเรา อืม ข้ามก่อนเนาะ ดูสิ พริกสักลูกก่อนนะโดดสักหน่วย จัดจัดนะนี่แห้ง แล้วพริกน้อยๆกับเผ็ดดี รุ่นนี้เผ็ดดีนะ ได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม อืม โอ้แกเผ็ดกันจ้ะกีวี อะไรเขียว เหลืองกับมี่เนาะ ผม อืม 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 แซ่บค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ